เรื่องราวต่อไปนะคะพูดถึงการทำงานล่าสุดค่ะ ดี เอส ไอ นะคะเขาออกมาบอกเลยนะคะว่ามาตรการในการป้องกันบัญชีม้านะคะที่ ดี เอส ไอ ได้ทำเนี่ยเขาเห็นผลนะเพราะว่าสถิติในการก่อคดีเนี่ยมันลดลงจะเป็นอย่างไรมาติดตามกันค่ะ ทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะคะหรือว่า ดี เอส ไอ ค่ะก็ได้เปิดเผยค่ะว่าขณะนี้นะคะยังมีการก่อเหตุหลอกลวงประชาชนด้วยกลวิธีต่างๆให้หลงเชื่อและโอนเงินจากบัญชีด้วยกลวิธีต่างๆมีการปรับกลยุทธ์นะคะขออภัยคุณผู้ชม ดี อี เอส คุณผู้ชม ดี อี เอส นะคะกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมค่ะตอนนี้มิจฉาชีพต่างๆนะคะเขาก็มีรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการหลอกให้เราเนี่ยติดตั้งแอปพลิเคชันการส่งลิงก์มานะคะเพื่อที่จะดูดเงินของเราไปนะคะแล้วก็หลอกเนี่ยให้เหยื่อหลงเชื่อแม้ปัจจุบันค่ะพระราชกำหนดมาตรมาตรการในการป้องกันการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีมีผลบังคับใช้เพื่อช่วยดูแลคุ้มครองผู้ที่ถูกหลอกลวงช่วยระงับยับยั้งการโอนและติดตามเงินคืนได้มากขึ้นแต่สถิติในการก่อคดีออนไลน์นะคะหลังกฎหมายดังกล่าวเนี่ยบังคับใช้ก็ยังคงมีอย่างต่อเนื่องนะคะ
อืม อืม
ขณะที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติธนาคารก็มีการเพิ่มระบบในการจัดการให้รัดกุมแล้วก็เข้มข้นมากขึ้นเพื่ออะไรเพื่อต้องการในการปราบปรามบัญชีม้าให้ลดลงและก็หมดลงไปในที่สุดนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วครับ ทั้งนี้นะครับกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ยังได้ร่วมมือกับอาสาสมัครเครือข่าย ภาคสังคม ภาคประชาชน สภาองค์กรของประชาชนนะครับในการเสริมสร้างความตระหนักรู้ ย้ำเตือนประชาชนด้วยให้รู้เท่าทันระมัดระวังตัวเองได้นะครับ เพื่อที่จะเป็นเครื่องมือในการป้องกันตัวเอง ไม่ให้ตกเป็นเหยื่อ ซึ่งทั้งความร่วมมือและก็การป้องกันตัวนะครับ จะทำให้ก่อคดีในลักษณะนี้ค่อยๆลดลงในที่สุดด้วย